ไปจับมาทำไมก็ไม่รู้ กลัวจะฆ่าก็
ครับดูทั้งคู่นะครับโอ้
เอ้า สุรสา
เอ้า นี่ มากับใครเนี่ย
ผมฉันเหรอไหมคะ มากับไอ้ล็อกแหลกเนี่ย แล้วพี่สยองมากับใครเนี่ย
เหรอ พี่มากับ คนสติไม่ค่อยดีอะจ้ะ ไม่รู้บ้านเกิดตัวเอง
สุรสา ใครอ่ะ ใคร เอ๋ยแล้วยิ้มตลอดไม่พูดไม่จา ใครอะบอกพี่มาใคร
คือ ก็สยองไงไปครับ ของผมฉันเอง ก็เจอกันแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้
ถามทำไมนักหนาเนี่ย
จะจำไม่ได้อ่ะไม่อยากจำ
ผมฉันว่าอย่ามัวชักช้าเลยรีบไปหาพ่อปู่เมงรายเถอะไหมคะ
แล้วพ่อปู่อยู่ไหนพี่ไม่รู้เลย
พ่อปู่อยู่ในถ้ำนี่แหละไหมคะ
นี่ไง
มาแล้วครับ
พ่อ
ตอนนี้พี่กับน้อง ขุนเครือขุนสงครามครับ
ตายแล้ว
เคยทะเลาะกันตั้งแต่พระนางชิงโฉมมาแล้วครับนี่
เสียพ่อ
เอา
นี่คือ
เฮ้ย ไอ้คุณเครือ นี่มึงเองเหรอวะ
แต่พ่อ
อ้าว
ไม่ได้เจอกันนานแล้วนี่วะ
ไอ้คราม
ว่าไง
ไม่เจอซะนาน
เ
แหเวอะว่าเก่า
ฮ้ย
เสด็จพ่อ
มึงก็โอขึ้นกว่าเก่าหน่อยนี่นี่วะไอ้เครือ
มึงบอกให้ลูกมึงปล่อยลูกกูมาก่อนตัว
มึงมากกว่าที่บอกให้ลูกมึงปล่อยลูกกู
อ๋อถ้ามึงไม่บอก
อย่าเข้ามา
กูจะฆ่าลูกมึง
โอ้โหนี่กูก็จะฆ่าลูกมึงเหมือนกันเอา
พ่อ
มาดิ
ตัว
ไหมคะเสด็จพ่อ
แต่พ่ออย่า
มาก่อนมาแล้วครับนี่เขาเป็นใครมาจากไหนครับพี่น้อง
เสด็จพ่อ เสด็จพ่อพระเจ้าค่ะ
นี่เขาใครอ่ะ
พ่อปู่เมงราย
พ่อปู่ทำไมโทรมจัง
พอพ่อปู่แมงลายโผล่หน้า
พ่อปู่ไม่น่าโผล่
ก็หมดเวลาพอดี
สวัสดีครับ
หมดเวลาทำการแสดงครับ